เบิ่งมานำกัน นี่เออ คนแรกเลยคนแรกเลยได้มาเป็นเบิดตูเลย กินเบิดตูเลย อืม หอยปังนี่บ่ต้อง บ่ต้องอันเอาตาออก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้ก็มากับสาวยโสพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีพี่น้องถามหาหลายคนพี่น้องก็เลย มาตามคำขอเลยมื้อนี้ฝีมือเพิ่นเองเลยพี่น้องตำนี่ก็
ตำหอยค่ะ
ตำหอยปังพี่น้องอุ้ยหอยปังก้นมันสีแหลมๆเลยพี่น้องเด้อนี่
อ๋อหอยปัง
หายากก็ว่าได้เด้หน่วยบักใหญ่หน่วยหนึงติ อู้มีแต่ตัวอ้วนเนาะอ่าเอาเอาสาวยโสกินเลยเดี๋ยวเอาอาวุธให้ก่อนมันต้องมีอาวุธนำ
มีอันนี้เด้อ มีอั่น
อาวุธอาวุธ
ของกินกับ
อิหยัง
ของกินกับนะ ของกินแกล้ม
โอ้ขนม ขนมจีนบ่
ข้าวปุ้นค่ะ
เดี๋ยว ซิมมันกันเด้อ
อันเดียวกันอยู่บ่
<laughs> อืม นัวขนาดพี่น้อง หลงเป่าหั่น <laughs> หลงเป่าหั่นวะ <laughs>
เอ้ย
โอ้ขนมจีน
ฉีก ฉีกนะ
แก่เผ็ดแก่เผ็ด มีผักแก้มพี่น้องมีผัก ผักชะอมแล้วก็ผักกรอบๆพี่น้อง กรอบๆเลยอ๋อ ยังก่อนนี่เขาเอิ้น แรดิชแรดิชอ่ากินเลยเนาะ
แรดิช
ใส่หน่วยใหญ่ก่อนเด้อ
มันล่มเนาะ
โอ้ สิจะได้สิบ่ขาดโอ้หน่วยใหญ่ขนาดพี่น้อง อืม หวานแห้ง อืม หวานขนาดพี่น้อง อืม
ข้าวปุ้นจ้ะ หมุนบ่เนาะ
มีพี่น้องมันว่า หาบ่อย่างมันขาดมันว่าให้ไปเขย่าหรือว่าหรือว่าตัดก้นมันว่า แต่ว่าผมเขย่าเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ผมเขย่ามาเขย่าเขย่าเขย่าว่า มันสิได้เบิดเลย คิดว่าน่าจะ บ่ได้น้อยก็ได้หลายแล้ววะ อ่ะเห็นบ่โอ้ยส่งคือสิได้อยู่
มันต้องม้วนว่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม หักเลย เบิ่งดู
ม้วนม้วนก็ขาดเนาะ
ได้บ่ อืม มันมันต้องเขย่าเขย่าที่แหลก
หวานเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินขนมจีน แต่เหมือนกินตำหอยน้ำกันหอยปัง กินหอยปังมันจะเด็ดปังน้ำกันครับ ได้บ่ รู้แล้วได้บ่
เรียกว่าอะไร
บ่แล้วสรุปแล้วได้บ่วะ
หมุนน่ะบ่หมุนหมุนบ่ออกหมุนบ่เป็นมั้งนะ
นี่พี่น้อง เบิ่งมาน้ำกัน นี่เออ คนแรกเลยคนแรกเลยได้มาเป็นเบิดตูเลย กินเบิดตูเลย อืม หอยปังนี่บ่ต้อง บ่ต้องอันเอาตาออก หอยหน้าหอยปังบ่ต้องออกแต่ว่าหอยว่าหอยเชอรี่เนี่ย ต้องเอาออก <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่พาว่าพี่น้องเพิ่นว่า
มันสิเมาบ่
ย่านมันเมา เพิ่นว่านะ อืม มันหวานดีพี่น้อง พี่น้องถามว่า หายไปไสหลายมื้อว่าซั่นก็บ่เห็นหน้าเห็นตา สาวยโส
ตอบว่าจั่งใดน้อบัดนี้
ที่ใส่เพจงานเหตุการณ์งานทางใด
เฮ็ดงานอยู่แถวๆนี่ล่ะจ้า
แถวนี้พุ่นน่ะ อยู่นำไร่นำนาบ่
เว้ยเนาะ
อืม ตำหอยปัง
เฮ้ย
โอ้
อาให้
ได้คือกันเว้ย เอ้า บ่กินเบิดโตบ่
บ่กินโตมันจ้ะ บางอันมันก็ออกง่ายเนาะ
อืมฝีมือฝีมือ
กึบกึบกึบ
แต่เดี๋ยวเอาก้นมันออกก่อน อย่ามันแหย่พี่น้อง
เฮ้ยมันก็ออกง่ายอยู่เดะนี่อะ
เออเออยังว่าท่านนี่เคาะมากยังว่าเห็นบ่ล่ะ
โอ้ยทางนี้
เคาะมาก่อนนี่แสดงว่าได้ผลอีหลีได้ผลเด้อพี่น้องมีพี่น้องคนบอกมาเออแม่น
เคาะดากมันบ่
อืม เคาะแบบว่า ก่อนเขาจะตำเนี่ยเขาสิสั่นก่อนเคาะเคาะเคาะพี่น้องเคาะเขย่าเขย่าให้มันให้มันหลุดจากกันนะให้มันหลุดอยู่ข้างใน อืม นั่นอีหลีมีส่วนมีส่วน อ๋อ กำลังบอก อืม แต่ว่ายามนี้มันหวานเด้ หอย หอยปังนะ เจ้าถิ่นมาแล้วเว้ย เนาะ ฝีมือนัวนัวดีขนาด หมักเล่ดิดเนี่ย รสชาติเป็นไงบอกด้วย อืม
มันก็จืดๆเด้อล่ะ คือจั่งหัวไชเท้านั่นแหมจ้ะ
เออแม่นๆๆคือหัวไชเท้าอีหลีมันเป็นจืดๆพี่น้อง แต่ว่ามันเขาบอกว่ามันเป็นมีสรรพคุณหลายอย่างเด้พวกนี้ สรรพคุณรักษา นั่นรักษานี่เด้พี่น้อง ความดัน มันว่า เขาเจ้าว่า ก็เลยเอามากิน <laughs> เขาเจ้าว่าเนาะ ไผล่ะว่า
อืมเหี่ยปาก
เขาว่าบ่
กินย่อยพี่น้อง
เขาว่า ไผว่า เขาว่า ไผล่ะว่าเด้อ
ไผว่า
เขาว่า
ไผคือผู้ใดติ
อืม หวานดี
อู้ คำใหญ่แท้
ตำหอยปังนี่สุดยอดแล้ว แซ่บครับ ถูกใจสาวยโสเลย นัวดีขนาดพี่น้องน้ำ อือ
ถั่วพูอะนะ
เบิ่งดิ น้ำพี่น้องนัวนัว อือ อ้าวหัวปู
ผักผู้สาว
ฮะ
ผักผู้สาว
ผักหยังผักกูดาว
ผักขาเลย
<laughs> ผักคาเนี่ย อืม หวานเนี่ย หวานดี เต็มครกเลยพี่น้อง คิดเบิ่ง เผ็ดได้ใจแฮง นี่อันพี่น้องมันถามอยู่ว่า อัน ไปได้มาไสมันว่าหอยปัง อยากกินแห้งมัน <laughs> มันได้มาเป็นช่วงเลยพี่น้อง จังหวะเดี๋ยวเขาไปพ้ออยู่ตลาดพอดีเลย บ่อนว่าได้ตลอดเด้คันได้ผมก็เห็นผมก็ซื้อเอาเลย แต่ว่ามัน บางบางบางเทื่อไปอยากอยากกินแม่นบ่เห็นมันบ่ได้ครับ บ่ได้ อาศัยจังหวะเอา
ส่วนมากสิมีแต่อันนั้นเนาะ หอย
มีแต่หอยอัน หยังก่อน
อู้ยอะ
โอ้ หอยจูบ
หอยเชอรี่
อือหอยเชอรี่ นั่นๆหน่วยใหญ่หอยเชอรี่หลาย อืม เบิ่งเนาะ คักว่าบัดนั้น หวานเลย
มันหลุด
บ่กินเบิด กินแต่หัวบ่เนี่ย
เดี๋ยวหัวมันนะ
ก็ดีเนี่ย อืม หวานเนี่ย ผมว่ามันเริ่มหายากคันบ่คันบ่เลี้ยงไว้ครับ หอยปัง แต่ว่าหอยเชอรี่นี่มันมันแพร่หลาย บ่ต้องเลี้ยง <laughs> มันมาเอง โอ้ยหอยใหญ่
ช่วงหน้าหน้านี่แห้งหลายเนาะ
ขาดคือเก่า
โอ้อะไรอ่ะ ยังข้างหลัง
นั่นน่ะ โอ้บ่บ่ได้นะขาดคือเก่า บ่มีฝีมือ
เบิ่งสิโซ่ให้เบิ่ง
แต่ก็แม่นอยู่ดอกน่าจะเคาะ <laughs> เคาะมาให้มันให้มันหลุดเลย
ขาดล่ะ
โอ้กำลังสิย่อง หมุนนำ
ขาด
หมุนหมุนหมุนขาดโอ้
มันสิมีจังหวะของมัน
จังว่าใดจังว่าใดก็บ่ได้วะ ตัวใดมันแน่นนะแทบจะบ่ได้เลย
ตัวหลวมๆอะ
อืม แสดงว่าตัวรวมแสดงว่าแม่นละเพราะตอนนี้เป็นคนไปไปเขย่ามันเนี่ย <laughs> ไปเคาะมันก่อน จับเคาะมันก่อน แซ่บอยู่เนาะ ฝีมือฝีมืออยู่ ฝีมือบ่ตกเลย อืม มื้อนี้ฮ้อนๆมื้อนี้ โชว์ดู
เอา
โชว์ฝีมือดู ฝนน่าจะตก มื้อแลงอะฝนตกแท้ บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้มันตึงอยู่ตูดมัน
อืม หวานดี
กินทรงยากแล้วพี่น้องมันแย่กัน ผู้ใหญ่หลาย
<laughs> กินในไก่กันมันจะอุ่นๆอุ่นเลย โอ้ ทั้งบ้านก็ได้มาใส่อีก เจ้าถิ่นเนี่ย เออ สุดยอดแล้วบัดเนี่ย
อืมเอาช้อนตัก
ประสบผลสำเร็จ
ยังสด สดยังนัว
นี่บ่ อืม เนาะ อืม นัวอีหลี อืมแม่นแล้ว หวานแฮง กินไปมาอิ่มเนาะ อิ่มละ
อุ้ยเกือบได้
โอ้ เดี๋ยวเอาอีกตัว โอ้ บ่เบิดก็ยังหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาตัวสุดท้ายโอ้ ของแท้ดีวะบ่สุดดอกมันเจียนนั่นสมัคร <laughs> เมื่อกี้เกือบสมัคร อืม หวานแฮง เนาะ เดี๋ยวบ่กินไว้ เดี๋ยวกินเล่นที่หนึ่งพี่น้องแซ่บเนาะ
ค่ะ
เผ็ดเผ็ดขนาดวะ
นัวคือเก่าจ้ะ
เอาก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และก็ขอบคุณทั้งสาวยโสมาตำสู่กินแซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องทำหาหลายคนมาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ถามหาหลายคนก็ได้เนาะนะครับ
ค่ะ
เอาคลิปนี้ก็ถ้าคลิปสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกทุกคนขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามหลายๆพี่น้องมื้อนี้ยายเราบ่ได้มากินน้ำมันเผ็ดพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ